สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Bounty Rush กับผมครับ Mr.K เกม One Piece Bounty Rush เนาะ ห่างหายกันไปค่อนข้างจะโคตรนานนะครับ คลิปล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็น ต้นปีก่อนมั้ง <laughs> คือเกมเนี้ยผมอ่ะอย่างที่บอกไปครับในคลิปก่อนก็คลิปตอนต้นปีก่อนนะครับ ขอย้ำก่อนว่าเกมเนี้ย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเล่นบ่อยนะครับเพราะ สู้ไม่ได้ <laughs> เกมแนวเนี้ยผมเล่นไม่เก่งนะครับ แล้วก็ เจอพวกแบบโรเจอร์ เจอลอ เจอแชงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นตัวละครแบบ ในตำนานอะไรเงี้ย สู้ไม่ได้ฮะ คือตอนเนี้ยผมเล่นเป็นอูรุนะครับอูรุเวล100คือมันถึกก็จริงแหละ แต่ถ้าหากเจอพวกแชงอะไรเงี้ยหรือพวกโรเจอร์ลอที่มันอัพเต็มๆมาผมสู้ไม่ได้นะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้อัดลงนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะโชว์อะไร แต่วันนี้ บ่นพอแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดกาชาครับ เปิด 5 ครั้งนะครับ ก็มีเพชรแค่นี้แหละ เปิด 5 ครั้งเนาะ ซึ่งกาชาตอนนี้มันมีไคโดมานะครับ ไคโดใหม่ คือมันโคตรเท่เลยอ่ะ เห็นแล้วโคตรอยากได้นะครับไคโดใหม่เนี่ย แต่กาชาของไคโดเนี่ยมันเป็นกาชาที่ไม่มี step คือวัดดวงแบบ 100%ยังไงก็ต้องวัดดวงนะ <laughs> คือมันไม่มีแบบว่า 4 ครั้งการันตีไม่มีเลย เราต้องวัดดวงกันเนาะ แต่ skill มันเนี่ยโคตรเท่เลยครับ มีคิดมีรอรอผมยังไม่มีนะ แต่คิดผมมีแล้วเวล 80 กว่าแล้ว แต่ไคโดเนี่ย skill 1เนี่ยลมหายใจอเวจีโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ เป็นสายป้องกันสีฟ้าด้วย แล้วก็ skill 2ก็คือฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ครับ นี่คือชื่อ skill นะครับ ก็ดูอลังการนะครับ แล้วก็วงกว้างโคตรๆเลยเนาะ โอเค เราจะมาเริ่มกันจากกาชาฟรีนะครับ กาชาฟรีก่อนนะครับ กาชาฟรีวันละครั้ง ผมเปิดมากี่วันแล้ว เปิดมาได้ประมาณ 6 วันแล้วมั้ง ได้ตัวละคร4ดาวแค่ตัวเดียวนะ ที่เปิดมาเนี่ย วันนี้มาเปิดกันไป ตัวที่อยากได้ของกาชาฟรีเหรอ ขอตัวละครอะไรก็ได้ที่มันซ้ำๆอ่ะ คือถ้าหากเป็นเกมของ One Piece Treasure Cruise เนี่ย ผมจะต้องการตัวละครใหม่ๆใช่ไหม แต่เกมของ One Piece Bounty Rush เนี่ย ผมขอตัวละครซ้ำๆนะครับ ยิ่งซ้ำยิ่งดี ผมเผลออัดคลิป เปิดกาชาฟรีไปแล้ว แล้วก็เผลอกดลบไปแล้วครับ <laughs> กดลบไปแล้ว คือเปิดไปแล้วด้วย ก็เปิดไปแล้วได้น้องต่ายหนึ่งตัวเนาะ แค่นั้นแหละ คือเปิดไปแล้ว ลบคลิปไปแล้วด้วย โคตรเซ็งเลย <laughs> โอเค ช่างมัน มาของจริงครับ เปิดกาชาไคโดครับ ไคโด กาชาไคโดสุดแสนน่ากลัวเนาะเพราะไม่มีการันตีไม่มีสเต็ปเลย วัดดวงล้วนๆครับกาชาไคโดสายป้องกันครับ ซึ่งเป็นซูเปอร์ ตัวละครซูเปอร์ ตัวละครในกาชานี้มีอะไรกันบ้างเอ่ยก็เห็นมีไคโดมีคิดใช่ไหมมีลอนะครับ ไคโดคิด ลอของ โอนิงะชิมะนะครับแล้วก็จะมีเลลี่ซึ่งเป็นร่างหนุ่มเนาะ นามิ โซคิงชูก้า โดฟามิงโกโดฟามิงโกร่างใหม่รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะดีนะผมเคยเจอมันมี skill ในการ เหมือนสร้างกำแพงได้ออกมาเดินไม่ได้นะครับเดินติดกำแพงอ่ะ ก็น่าสนใจนะ แต่ยังไงยังไงครับอ๋อมีลูฟี่ด้วยเหรอ ลูฟี่ร่างใหม่ก็มีฮะ ยังไงในกาชานี้ผมก็หวังไคโด หวังไคโดหรือจะออกเป็นคิดก็นะ คิดรัวๆขอคิดสัก2ตัวก็ได้เพราะคิดตอนนี้ผมมีคิดเวล80ถ้าได้อีกสัก2ตัวก็น่าจะเวล100ใช่ไหมหรือเวล90นี่แหละ ได้คิดซ้ำๆก็ดีแต่ถ้าให้ดีขอไคโดจะดีกว่ามา สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับไคโดแข็งแกร่งที่สุดไค โดฉันมา กาชาเสี่ยงตายครับไม่มี step ครับไม่มีการันตีเสี่ยงตายล้วนๆครับมา ว้าวหีบมาแสงแดงๆ ธงแดงครับมา ไคโดสายป้องกันสีฟ้าไคโดมา ดึงมาแดงแสงมา ไคโด วิ่งไม่ใช่ ป้องกันไคโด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  ไม่ใช่ละโรบิน โรบินกับนิโคโรบินสายป้องกันเหมือนกันเนาะ ยังไม่มีกับสีแดงไคโดนะไคโด ป้องกันมา ไคโด สี่ดาว สี่ดาว เกียร์สี่มาสี่ดาว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมา ใส่วิ่งตัวอะไรวะใส่วิ่ง ฮะ วีวี่เหรอวีวี่ วีวี่นี่ตัวใหม่ใช่ไหมรู้สึกเพิ่งเคยเห็นนะ หรือตัวเก่าวะตัวเก่ามั้งผมมีแล้วเนี่ย วีวี่ ไคโดอย่าเพิ่งหมดไคโดป้องกันฟ้า ชังเกิล ป้องกันมาเยอะแฮะ ครั้งแรกครับได้โรบินจังแล้วก็วีวีจังวีวีตอนนี้เป็นเวล70เนาะ ครั้งที่สองครับครั้งที่สองไคโดป้องกันสีฟ้าไคโด มา สี่ดาว โอ้เงียบ เฮ้ย เงียบจังน่ากลัว ธงแดงธงแดงดึงทองทองแดงแดงมา ดึงทองทองดึงแดงแดงมา มาโอ้โห อันนี้หวังได้หรือเปล่าเนี่ย ขาวจั่วเลย หวังได้ไหม สักตัวหนึ่งมาสักตัวหนึ่งมาสีดาวมามอร์แกน สีดาวมาไคโด วีบี้ไคโดป้องกันโซโลไคโด ไคโซคิงไคโด จังโก้ แฟรงกี้ คาบาจิ โรบิน ไคโดมอร์แกนสี่ดาวนะตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งโอเคครับครั้งที่สองครับก็ เกลือ กันตากาชาไคโดแต้ม กาชา3เท่าแต้มมา3เท่าใช่ไหมแต่ rate นี่คือ rate ปกติใช่ไหม rate อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ 7% เนาะ 7% 7% แต่ไคโดก็ 0.2% เนาะ อยากได้อะ <laughs> อยากเล่นไคโดอะคือปัญหาตอนเนี้ยคือผมมีแต่พวกป้องกันสีแดงไง คิดก็ป้องกันแดงอูรุก็ป้องกันแดงจินเบก็ป้องกันสีแดง คือผมมีแต่สีแดงพอเจอสีฟ้าไปเนี่ยสู้ไม่ได้ อยากได้ไคโดสีฟ้าป้องกันนะ มันจะได้ดูมีอะไรหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แบบว่าป้องกันแดงๆมันแดงอย่างเดียวเลยเจอไอ้เจ้าแชงเข้าไปแพ้โอ้มา ว้าว มา หีบแดงธงแดงมาไคโดไคโด สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดครับคือดึง ทำไมมันใส่เจ้าขาวๆจุ้ยอย่างนี้ล่ะ ป้องกันไคโดฟ้าป้องกันฟ้า อุซบไม่ใช่ ไม่ใช่ฟ้าฟ้า ลูฟี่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 เกียร์ซีมา ลูเฟียน <laughs> ลูฟี่ เกียร์ซีมาดึงมา สีดาว มา สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งมา ตรงนะสีดาวมา มาเถอะนะน่ากลัวชิบหายเลยกาชาเกมเนี้ย โอ้โหไวมาก เกลือไวมากครับเกลือไวมากๆครับ <laughs> โอเค มาครั้งที่สี่ครับไคโด ไค โด มา สี่ดาวสี่ดาวแฟรงกี้ซันจิมาครับโอ้โหโล่งโล่งอีกแล้ว โอ้ธงดำด้วย ธงดำนี่ไม่ออกแล้วใช่ไหมรู้สึกนะจะที่เปิดมาเนี่ย ดึง โอ้แต่เป็นดึงแดงดึงแดงเนี่ยมีหวังนะ ไป มาสี่ดาว มาเลยมาได้แค่2ตัวเองนะเปิดมาเนี่ยแล้วมา สี่ดาวสี่ดาวมา ป้องกันไคโด ไคโด โจมตี รอซันจิ เก่า ใช่ไหม ใช่ซันจิเก่ารู้สึกว่าผมจะเห็นหน้าพี่แกมานานมากๆนะครับผมยังไม่มีอ่ะเนี่ย ไคโดอ่ะไคโดรอคิดก็ได้นะ คิดแดงอ่ะคิดแดงอ่ะโอนิงิไอชิมะใช่ไหมโอนิงะชิมะ สี่ดาว สี่ ดาว ซันจินะ ซันจิ ซันจิ หน้าตู้ยังไม่ออกเลยนะ <laughs> หน้าตู้ หน้าตู้อยู่ไหนหน้าตู้อยู่ไหน เห็นมีคนเคยบอกผมไว้ว่าไอ้เกมเนี้ยถ้าอยากจะได้หน้าตู้นะต้องเปิดประมาณ 2,500 เพชร ใช่ไหม เห็นมีคนบอกผมอย่างเงี้ยต้องเปิดประมาณ 2,500 เพชรถึงจะได้หน้าตู้ <sighs> เหรอ อ๋อ ไอ้ที่เขาหมายถึง 2,500 ก็คือเก็บไอ้นี่ใช่ไหมตั๋วสีดำครบใช่ไหม พอเก็บตั๋วดำครบปุ๊บก็เอาตั๋วดำไปแลกใน เปิดกาชาที่เป็นตั๋วอันนี้ใช่ไหมถึงจะได้ เหรอ <laughs> โอเคช่างมันเราอย่าคิดตรงนั้นเลย ครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายของกาชาไคโดแล้วก็การอัดคลิปของรอบนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเนาะของเกมนี้ แต่คลิป2มีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยครับแต่อันนี้คือคลิปแรกของเกม One Piece Bounty Rush ของปี 2022 เนาะ มา ไค โด คิดก็ได้รอก็ได้นะมา ตัวใหม่จงมา โรบินชอปเปอร์ไซส์แจ๋วครับ หีบไม่มีธงดำด้วยโอ้โห ดูดิจะมาหรือเปล่า สักตัวนะดึงแดงแดง อันนี้เป็นแดงด้านๆใช่ไหมแดงด้านๆเนี่ย ผมคาดว่านะครับแดงด้านๆเนี่ยมันก็จะไม่มาเลยนะ ใช่ไหม จำได้ว่าครั้งก่อนของการอัดคลิปลงช่องเนี่ยนะผมเปิดกาชาของโรเจอร์เหรอมั้ง แล้วมันก็ไม่มา ตอนนั้นก็เปิดไปประมาณ5ครั้งมั้ง แล้วก็ไม่มา นี่ก็เปิด5ครั้ง แล้วมันจะมาหรือเปล่านะ ปิดฉากสวยๆเรามาปิดฉากสวยๆนะ4ดาวมา4ดาว4ดาว4ดาว มา โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับโอเคครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วโอเคครับ เกม One Piece Bounty Rush ก็มีประมาณนี้เนาะเอาจริงๆนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดหรอกกาชาอย่างเงี้ย มันเป็นกาชาที่เรียกได้ว่าเป็นกาชาเสี่ยงตายนะครับเพราะมันไม่มีการการันตีไม่มี step อะไรเลยมันคือกาชาเสี่ยงตายเนาะ แล้วผมจะเปิดทำไมเนี่ย <laughs> เอาช่างมาเถอะเปิดไปแล้ว คือตอนนี้ตัวละครของผมเนี่ยมันจะเน้นป้องกันเยอะมากๆครับดูสิ จินเบ เวล100อูรุเวล100ครับไคโดเก่าลูฟี่ก็ป้องกัน คิดก็ป้องกัน ส่วนมากคือจะเน้นป้องกันซะมากกว่านะครับไม่มีวิ่งไม่มีโจมตีคือมีแหละแต่คือวิ่งกับโจมตีเนี่ย มันเวลน้อยอัพยังไม่สุดเนาะ ผมเป็นคนเน้นป้องกันเนาะ เสียดายครับที่วันนี้เราไม่ได้ไคโดป้องกันสีฟ้าเนาะไม่งั้นก็ครบแหละลูฟี่ป้องกันเขียวอูรุป้องกันแดงคิดป้องกันแดงเนาะ ขาดป้องกันฟ้าครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ